สวัสดีครับวันนี้ทางอู่นาคิมนะครับก็จะมีสินค้าแปลกๆใหม่ที่ปรับปรุงจากสายปลดล็อกคันเร่งนะครับ คือเปลี่ยนมาเป็น ฝังชิปแล้วครับ จะใช้ชิปแล้วครับ จะไม่ใช้สายคือเวลาลูกค้าซื้อไปเนี่ยบางคนเสียบไม่ค่อยดี เสียบเข้าไปไม่สุดนะครับบางทีสายผมหักมั่งเลยครับตอนนี้ปรับปรุงมาใหม่นะครับจะมีจำหน่ายในประมาณอาทิตย์หน้านะครับราคาก็จะถูกกว่าของเดิมหนึ่งร้อยบาทนะครับคือราคาหลักร้อยก็สามารถ ทำให้รถนิสสันฟรอนเทียร์ แซด ดี วาย ดี ตู้เออร์เวนนะครับ หลักร้อยรถก็แรงได้นะครับอ่าเรามาดูกันนะครับว่าจะเพิ่มรอบให้อย่างไงจะ อ่าปลดล็อกคันเร่งอย่างไงนะครับรอบเดิมนะครับ เราลองสตาร์ทเครื่องนะครับสำหรับรถที่รอบมาช้านะครับ เห็นไหมครับ อ่า ตอนนี้ รอบอยู่ที่เก้าร้อยนะครับ ผมจะใช้ชิปตัวนี้นะครับ สั่งให้ขึ้นมาอีกห้าร้อยนะครับ เรามาดูกันว่าต้องเสียบตัวไหนนะครับ คือง่ายๆครับถอดปลั๊กตัวนี้ออกมาเลยนะครับเขาเรียกว่าสวิตช์ coolant นะครับตัวนี้คือใช้ coolant ใช้อุณหภูมิที่เป็นตัวสั่งจ่ายเชื้อเพลิงหรือ รอบคันเร่งนะครับเสียบลงไปอย่างนี้เลยนะครับปึ๊บนะครับแล้วเราก็ผมจะแถมอุปกรณ์พวกนี้รัดไว้นะครับเพื่อเก็บกับสายตัวนี้ไว้อย่างนี้เลยนะครับแล้วไม่ต้องเสียบเข้าไปนะครับชดเชยตัวนี้บางคันค่าตัวนี้มันหายไปแล้วไปหาซื้อค่าไม่ตรงนะครับแล้วเราลองสตาร์ทกันนะครับตัวนี้ อ่าแล้วจะจะขึ้นมาอีกห้าร้อยนะครับถ้าขึ้นมากกว่านั้นมันก็จะมีควันดำเยอะนะครับแต่ปกติรุ่นนี้ต้องแรงแบบไร้ควัน อ่าตัวนี้ก็จะเห็นควันพอลางๆนะครับ นะครับอ่าสตาร์ทได้เลยปึ๊บนะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นมาอีกห้าร้อย นะครับแต่ปึ๊บ เสียงเครื่องจะเปลี่ยนแต่ปึ๊บอ่าเรามาดูควันกันนะครับอ่ะ ไปลองแตะไปไปแตะคันเร่ง อ่ะไปแตะคันเร่งให้หน่อยนึง เรามาดูควันกันนะครับ นี่ครับท่อไอเสียอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นนะครับ จะเห็นเพียงลางๆนะครับอ่าผมก็ ฝากฝากไว้นะครับกับ <coughs> ผู้ที่ใช้นิสสันฟรอนเทียร์ แซด ดี สามพัน วาย ดี ยี่สิบห้า เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า เจ็ด นะครับที่ต้องการให้รอบมาเร็ว ต้องการ อา ออกตัวดี แซงได้ดั่งใจนะครับ สำหรับ รถนิสสัน แซด ดี วาย ดี นะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า เจ็ด สินค้าตัวนี้จะมีในอาทิตย์หน้านะครับ ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ